จำจังหวัดท่านดรเสกสรร ธีรวัฒน์แท้จริงครับก็ ก็คือภาษากระแสลมนั้นเสียงแขกก็จะดังโหยหวนเป็น
อากาศ ดังนั้นในความหมายของการท่องเที่ยวที่มีเสน่ห์ที่ทันสมัย
สวัสดีครับผม นายพงษ์ณัฐพรหมงามนะครับชื่อเล่นชื่อพีนะครับเป็นเจ้าของร้านหมูกรอบนะครับชื่อร้าน NP ราชาหมูกรอบนะครับก็ก่อนหน้านี้ก็ทำงานประจำนะครับแล้วก็จุดเริ่มต้นก็มาจากทำเป็นอาชีพเสริมเล็กๆน้อยๆนะครับขายหลังเลิกงานประจำนะครับ งานประจำทำอยู่บริษัทเสริมสุขนะครับเมื่อก่อนเป็นลูกจ้างเงินเดือนก็ อยู่ประมาณ20,000 30,000แล้วแต่เราได้ค่าคอมนะครับประมาณนี้ครับก็ได้รายได้นะเวลาเราไปออกบูธอย่างเงี้ยครับรายได้ค่อนข้าง ขายดีเงี้ย รายได้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับก็ หลักแสนอยู่ครับก็ตอนนี้มีขายอยู่3อย่างนะครับมีหมูกรอบแล้วก็หางหมูทอดอีกอย่างหนึ่งจะเป็นชาชูนะครับซึ่งตอนนี้ก็เตรียมของคนเดียวชาชูทำไม่ทันนะครับ ประมาณนี้ครับ จุดเด่นก็อยู่ที่หนังฟูกรอบเนื้อฉ่ำนิ่มน้ำจิ้มสุดแซ่บนะครับ รับประกันได้เลยว่าซื้อแล้วต้องกลับมาซื้ออีกแน่นอนเพราะว่าด้วยเรื่องของปริมาณสินค้าและก็ ตัวน้ำจิ้มที่เด็ดคือตัวน้ำจิ้มนี้มัดใจคนให้เขาได้กลับมาซื้อแล้วก็ งานบริการของเราน้ำจิ้มเนี่ยมี2อย่างนะครับมีน้ำจิ้มหวานกับซีฟู้ดนะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบเลยชอบแบบไหนขอเพิ่มได้ส่วนมากน้ำจิ้มจะหมดก่อนหมูประจำก็ตอนนี้ ขายอยู่ที่หน้าวิทยาลัยเกษตรนะครับแล้วก็เวลาออกบูธตามงานต่างๆนะครับก็จะไปถ้าใครแนะนำมาก็มีงานประจำปีอย่างเงี้ยก็ไปหน้าเกษตรก็อาจจะ ปล่อยไปก่อนเวลาออกงานก็ทำคนเดียวแต่ว่าหลังจากนี้ก็ มี plan ที่จะเปิดหน้าร้านขายทุกอย่างที่เกี่ยวกับหมูกรอบอย่างเช่นกะเพรา พวกอะไรเมนูต่างๆที่เป็นกับหมูกรอบจะขายเฉพาะหมูกรอบอย่างเดียว ก็คือว่าให้พี่น้องชาวบุรีรัมย์เวลาที่เข้ามาที่อยากกินหมูกรอบ ให้ไปหน้าร้านได้เลยตอนนี้ก็จะขายแค่ จานละ50 บาทเริ่มต้นแค่นี้ครับขายไม่แพง ถ้าเป็นหมูกรอบผมขายขีดละ70ชุดละ140เวลาซื้อผมแนะนำให้ซื้อเป็นชุดดีกว่าเพราะว่าเวลาผมใส่ให้ผมจะใส่แถมแล้วก็ ให้รู้สึกว่า ซื้อแล้วมันไม่แพงอย่างเงี้ยครับ ชุดละ140หมูกรอบชุดละ140หางหมู120ครับ1 ปีแล้วครับ
1 ปีละ
ครับ
ผลตอบรับดี
ผลตอบรับดีมาก เกินคาดเลยครับจนสุดท้ายต้องได้ลาออกจากงานประจำ
มีแฟรนไชส์ไหม
ก็ถ้าสนใจก็ทักมาคุยกันได้ครับ
เข้าคุยได้
ก็จะปล่อย
ติดต่อที่เบอร์
ติดต่อที่เบอร์092ครับ947 1623ครับFacebook ชื่อว่า NP แล้วก็ขีดแล้วก็ราชาหมูกรอบนะครับหรือทักเฟซเข้ามาก็ได้ครับพิมพ์ว่า P วักแล้วก็ห้วยราช
3ชุดนะครับชุดที่1เรื่องว่าวนะครับตำนานเรื่องว่าวของชาวห้วยราช
มันไปแค่ นี่ บอกทำไม
ครับ
ไงเนี่ยที่ยอดพูดเลยเนาะ
นายสนต่างคำปศุสัตว์โทเพชรศรีสารคามสัสดีอำเภอห้วยราชครับ